คุณรู้ไหมว่าความผิดหวังมีประโยชน์ นั่นน่ะสิ ไม่เคยเห็นมองความไม่เคยมองเห็นความผิดหวังว่ามีประโยชน์ละสิคะ มามองไม่ค่ะ ความผิดหวังนั้นมีประโยชน์นะคะ เพราะอะไรรู้ไหม ประโยชน์เขามีมากมายมหาศาลเลย อย่างน้อยข้อที่หนึ่งค่ะ คุณก็ได้เรียนรู้ว่าคุณรู้สึกผิดหวังและเป็นยังไง และประสบการณ์สอนคุณว่า ข้อที่สองค่ะ พอคุณเรียนรู้เสร็จคุณแก้ไขมันยังไง การแก้ไขของคุณจะทำให้จิตคุณแข็งขึ้นแกร่งขึ้น และคุณจะเป็นคนที่มีจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้น และต่อสู้กับทุกอย่างได้อย่างที่ไม่ยอมใครเลย และถ้าคุณมีความผิดหวัง ก็หมายความว่าคุณจะต้องมีความคาดหวังค่ะ แสดงว่าเมื่อผิดหวังเรื่องนี้แล้วก็ไปคาดหวังเรื่องใหม่ได้เลยค่ะ หมายความว่าคนเราอาจจะผิดหวังบ้างเพราะคาดหวังหลายอย่างจริงไหมคะ เป็นไปไม่ได้ที่ในชีวิตเราจะคาดหวังอยู่แต่เพียงอย่างเดียว สมัยเรียนก็อาจจะคาดหวังเกรด จี พี เอ สมัยที่ทำงานก็คาดหวังการชื่นชมจากเจ้านาย การเลื่อนตำแหน่ง เพราะฉะนั้นความคาดหวัง ความผิดหวังอยู่กับมนุษย์ในทุกๆกระบวนการ และในทุกลมหายใจเลยก็ว่าได้ หัดทำตัวเองให้ชินกับความผิดหวังบ้างนะคะ และข้อที่สี่ค่ะ ข้อสำคัญมากๆก็คือพอเวลาที่เราผิดหวังแล้ว เขาว่ากันว่าเราจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วย หมายความว่าอ่ะเรามาทางนี้เป็นแบบนี้นะ แต่ผลลัพธ์มันไม่ได้แบบนี้ ทำอีกครั้งก็ผิดหวังเหมือนเดิม เรามาทางนี้เราเป็นแบบนี้นะ ผลลัพธ์ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม เหมือนเอดิสันที่เขาผลิตหลอดไฟ เขาผลิตมาเป็นหมื่นวิธีที่ผิด แต่เขาก็ได้ทราบถึงหมื่นวิธีที่ผิดนั้นด้วย ว่าแม้จะไม่ประสบผลสำเร็จ แม้จะผิดหวัง แต่เขาก็ได้ทราบวิธีแห่งความผิดหวังเช่นเช่นเดียวกัน และข้อสำคัญมากๆที่มนุษย์ทุกคนลืมไปว่าความผิดหวังเป็นยังไงก็คือ ความผิดหวังสอนให้เราเข้าใจโลกมากขึ้น และทำให้ทิฏฐิมานะที่มีอยู่ในตัวตนของเราลดน้อยลง และคุณรู้ไหม ความผิดหวังที่หล่อหลอมจิตใจ หล่อหลอมทุกสิ่งทุกอย่างของคุณมา ตั้งแต่ลืมตามองดูโลกมาจนถึงปัจจุบันนั่นแหละ ที่เป็นตัวสอนคุณ แต่ความสมหวังเท่านั้นที่เป็นคนบอกให้คุณเหิมเกริมทะเยอทะยาน แต่จำไว้ความผิดหวังต่างหากที่นำพามาซึ่งความแข็งแกร่ง การค้นหาสิ่งใหม่ การปรับตัว ความเศร้า ความเข้าใจตัวเอง และข้อสำคัญ บางครั้งคนที่ผิดหวังนั่นแหละ ถึงจะมีเวลาให้กับตัวเอง ไม่อย่างนั้นแล้วก็ความผิดหวังอะจะไม่มีประโยชน์ได้ยังไง